สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับ อันนี้ก็มาอยู่กับงานฝาอีกเช่นเคย เดี๋ยวนี้ก็จะทำงานฝาลงบ่อยๆให้แล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากห่างหายเป็นนาน นะครับ แล้วก็มีคนขอมา เยอะแล้วนะครับ ห่างหายงานฝาไปนานไม่ได้ทำฝาเหรอไม่ได้รับแล้วเหรอครับ ผมอยากส่งไปทำผมอยากนั่นนี่นะครับ ก็ ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังทำอยู่เหมือนเดิมเลยทุกอย่างก็เหมือนเดิมแค่ผม ไม่ได้ทำลงแล้วเฉยๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายลง ก็ผมแค่ไม่ได้ถ่ายลงไม่ได้รีวิวลงนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปฝาลงอ่ะมันบ่อยแล้วนะครับ บ่อยมากเลยนะครับ ลงแต่คลิปฝาปาดบาทำบาวาล์วโตวาล์วเดิมอะไรต่างๆปะปนกันส่วนมากก็จะถ่ายแค่พวกฝารถเดิมนะครับ เพราะว่ามันทำได้ไวแล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ไม่ได้ถ่ายนานนะครับ อ่ามีคนเรียกร้องมาก็จะจัดให้นะอันนี้เดี๋ยวมาดูฝาตัวนี้เลยมันมีความพิเศษนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนหลอด ไอ ดี เสียนะครับนี่หลอดนะครับ หลอดนี้ฝาเดิมนะครับวาล์วไอเสียเปลี่ยนใหม่ส่วนวาล์ว ไอ ดี นะครับผมผมแค่ทดสอบนะมันอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ นี่อยู่ในช่วงทดสอบนะครับก็ทำความสะอาดใหม่นี่วาล์วเก่าที่มันสึกแบบมากๆแล้วนะครับนี่ ผมทำการมาเจียใหม่นะครับนี่ เจียใหม่แต่ว่าผิวมันค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไม่ค่อยเรียบนะครับเนี่ย นะครับยังมีเป็นเส้นของการเจียนะครับยังมีเป็นคลื่นแต่จะทดสอบดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ สำหรับลูกค้าที่แบบ ไม่มีงบนะครับก็จะลองดูวิธีนี้ก่อนนะครับนี่เป็นฝาทดลองนี่ฝาช่างถือมานะครับก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า ถ้ามันใช้ได้ก็โอเคนะครับถ้ามันใช้ได้ก็จะ ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ไม่ทำแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำกันเลย ปึ๊บ เดี๋ยวมาเปลี่ยนหลอดออกก่อนนะครับมาเปลี่ยนหลอดออกก่อน มาตีหลอดออกเลย นะครับให้ดีเสียนี่เปลี่ยนคู่นะครับเปลี่ยนคู่เลย นี่ตอกหลอดออกนะครับชุดตีหลอดก็ สั่งเอาตามในเน็ตเอานะครับไม่ต้องสั่งผมนะครับผมขี้เกียจทำ ผมก็ใช้ของในเน็ตเนี่ยของถูกๆนะมันก็ใช้ได้นะครับมันก็ใช้ได้นะครับเนี่ย ที่ตีตีงานมือนะครับแต่ถ้าอัดก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็ จะมีแบบมาดัดแปลงเปลี่ยนแปลงบ้างพวกใช้พวกแกนพวกเนี้ยนะครับนี่ แกนสเตอร์พวกเพลาต่างๆพวกนี้ นะครับที่จะมาทำแปลงเสริมในการตี พวกแบบเป็น ยังไงล่ะ พวกหัวซินที่มันนุ่มๆอะครับพวกฝา ซี บี บ้างนะครับเพราะว่าหลอดวาล์วพวกหลอดวาล์วที่มันเปาะนะครับเพราะว่าถ้าต่อมันเนี่ยแตกแน่นอนนะครับเราต้องอัดเข้านะครับแล้วก็ตีหัวซินไม่ได้เลย นี่หลอด นะครับออกมาแล้ว นี่ อันนี้บูทอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจ บูทนี่หรือเปล่า น่าจะบูทตัวนี้ของฝานะครับเนี่ย ไม่แน่ใจหลุดมาจากไหนไม่รู้ผมก็ไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ โอเคออกมาแล้วนะครับต่อไปก็ใส่หลอดตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ ใส่น้ำมันหน่อยนะครับ อันนี้มีร่องล็อกอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ได้ วัด ท้ายหลอดนะครับก็จะต่อเข้าไปเลยนะครับเพราะว่ามีกิ๊บล็อกอยู่แล้ว หลอดวาล์วก็มีมีนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ หลอดร้อยสิบร้อยยี่สิบห้าโซนิก เอ็ม เอส เอ็กซ์ เวฟร้อยมีโอฟีโน่พวกนี้นะครับที่มีปีกหรือไม่มีปีก นะครับก็ มีนะครับ แต่มีปีกจะราคาสูงกว่าหน่อยนะครับ โอเคอันนี้เสร็จแล้ว มาต่อไปก็ จะ reamer นะครับจะ reamer ปึ๊บ reamer ก็เริ่มเบอร์เล็กเลยนะครับ สี่จุดเก้าหก ก่อน ใส่น้ำมันดอก reamer หน่อยนะครับจะดอกไหม้ แต่ถามว่าใส่น้ำมันกับไม่ชโลมน้ำมันดอก reamer เนี่ยอันไหนดี ก็ผมก็ยัง ผมก็ยังระบุไม่ได้นะครับ ว่าแบบไหนดี แต่ถ้า เราไม่ใส่เนี่ยความคมมันจะคมอยู่นะครับ มันจะไม่ค่อยลื่นนะครับ ดอกแรกยังเข้าไม่ได้หรอกนะครับ สี่จุดเก้าหก มันจะเริ่มเข้าได้ก็ สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับ ดอกแรกอาจจะริมยากหน่อยนะครับ จะไม่เหมือนดอก สี่จุดเก้าเจ็ด แล้ว สี่จุดเก้าเจ็ด จะริมง่ายขึ้นมา มีคนถามว่าผมเคย reamer แล้วมันเสียไหม reamer ไปแล้วหลวมบ้างนะครับ เคยนะครับ เคยเคย แรกๆนะครับตามฝาแรกๆนะครับ หัดทำ ช่วงตอนหัดทำนะครับ ก็เสียเสียบ่อยด้วยซ้ำนะครับ ปึ๊บได้แล้วไอเสีย ไอดีดูดิเข้าได้ไหม ไอดีฝืดๆขนาดขัดแล้วนะครับ ยังฝืด เพราะว่าอันนี้วาล์วมันเป็นวาล์วแท้นะครับ ค่อนข้างที่จะแกนวาล์วไม่ค่อยสึกหรอก จะสึกก็จะเห็นสึกที่ หลอดวาล์ว นะครับ อ่าอันนี้ก็ สี่จุดเก้าแปด ลงไป อันนี้ผมไม่ได้กดนะ ผมแค่ประคอง ประคองให้มันไหลลงไปเอง นะครับ อันนี้ได้แล้ว นี่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเช็คส่องไฟดูท้ายวาล์วกัน โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปาดบ่าแล้วก็ดูกันว่า วาล์วเก่าเนี่ยมันจะอยู่ไหมนะครับสำหรับวาล์วตัวเก่าเนี่ย วาล์วเก่าที่เรามาเจียหน้าสัมผัสใหม่นะครับ ว่า มันจะอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่อยู่ก็ ถือว่าเสียนะครับ ถือว่าเสียก็เปลี่ยนวาล์วใหม่แค่นั้นเอง ก็ใส่วาล์วใหม่ลงไปได้เลยแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามันไม่ลงก็ reamer ใหม่อีกรอบหนึ่ง แค่นั้นนะครับ ไม่ได้ซีเรียส อันนี้มันเป็นช่วงทดลองนะครับ ช่วงทดลองนะครับ ก็ไป เดี๋ยวเราไปปาดบ่ากันดีกว่านะครับ อันนี้ก็ อาจจะแยกเป็น อี พี นะครับ อาจจะแยกเป็น อี พี นะครับ อาจจะเป็น อี พี หน้าแล้วกันปาดบ่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำงานเรือนให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ รอชม อี พี หน้านะครับ ว่าปาดบ่ามาแล้วจะเป็นยังไงจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันใช้ได้ก็ถือว่าเป็นผลดีของ ลูกค้านะครับ ที่จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนวาล์วให้เปลืองงบประมาณไปอีกนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ เวลาส่งฝามาทำหรือ อยากทำ ใหม่แบบไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ อยากเปลี่ยนแค่หลอด แล้วก็เจียหน้าสัมผัสวาล์วจะได้ไม่ต้องเปลือง ได้ใช้เป็นวาล์วแท้ จากมันมาด้วยนะครับ ก็ รอชมได้เลยนะครับ อ่า อี พี หน้าเดี๋ยวไปปาดบ่ากันนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมยอดวาซาบิสวัสดีครับ ไป ปาดบ่าดีกว่า ลงต่อเนื่องเลย